Hi guys, welcome to Learn English with ครูพิมสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูพิมกับวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานอีกครั้งนะคะ Today topic is pronoun. สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ที่ครูจะสอนก็คือเรื่องของคำสรรพนามนะคะ My objective today: the student will be able to match the pronoun with verb to be, and the student will be able to make a question by using verb to be. ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ ครูก็จะเน้นอยู่ สอง เรื่อง เรื่องแรกก็คือนักเรียนสามารถใช้คำสรรพนามกับ verb to be หรือก็คือ is am are ได้ถูกต้อง กับเรื่องที่ สอง ก็คือครูจะเน้นในเรื่องของการตั้งคำถามโดยใช้ verb to be is am are ในการตั้งคำถามว่าเราจะตั้งคำถามยังไงนะคะก่อนอื่นนะคะครูก็จะมาสอนในคำสรรพนามนะคะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ดคำเนาะที่ครูจะสอนนะคะ ก็จะมีคำว่า I แปลว่าฉัน you แปลว่าเธอ we แปลว่าพวกเรา they พวกเขา he แปลว่าเขา เขาในที่นี้เราใช้แทนกับเขาที่เป็นผู้ชายนะคะ อย่างเช่น ฉันคิดถึงเขา เขาคนนี้คือผู้ชายนี้นะคะ แล้วก็ she she เขา เขาในที่นี้ก็คือผู้หญิงเหมือนกันค่ะ แล้วก็ it ก็คือมันนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ I you we they he she it คำว่า it นะคะ ก็อย่างที่ครูได้วงเล็บไปเนาะ เราสามารถใช้ได้กับสิ่งของและก็สัตว์ได้นะคะ โอเคเนาะ ต่อไปเนาะอ่าต่อไปเรื่อง verb to be วันนี้ครูจะสอน verb to be ก็คือ is am are ที่นักเรียนน่าจะคุ้นชินกันเนาะ ทั้งสามคำนี้ความหมายคือเป็นอยู่คือ อย่างเช่นคำว่า is ก็แปลว่าเป็นอยู่คือคำว่า am ก็แปลว่าเป็นอยู่คือคำว่า are ก็แปลว่าเป็นอยู่คือเหมือนกัน มันแล้วแต่แต่ละประโยคเนาะว่าเราจะควรใช้คำว่าเป็นหรือคำว่าอยู่หรือคำว่าคือ อย่างเช่น I am a student ฉันเป็นนักเรียน อย่างนี้ก็ได้ หรือฉันคือนักเรียนก็ได้ ประมาณนี้นะ โอเคเนาะตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น I am a student. I am a student อันนี้คือฉันเป็นนักเรียน I มันจะคู่กับ am เนาะ แล้วต่อไป you we they you we they เราคู่กับคำว่า are มันใช้สำหรับหลาย ๆ คนเนาะ You, we, they แล้วก็ are student อย่างเช่น you are students, we are students, they are student อืม ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ he she he she เราใช้กับคำว่า is เช่น he is a student, she is a student แล้วก็คำว่า it เหมือนกันคำว่า it ก็ใช้ is เหมือนกัน แต่ว่าในกรณีที่ครูแยกออกจากนักเรียนก็อย่างที่บอกเนาะคำว่า it เราใช้กับสัตว์เนาะ ในนี้ครูก็เลยไม่สามารถบอกว่า it is a student ได้นะ ครูก็เลยใช้เป็น it is a dog, it is dog อย่างนี้นะคะ โอเคเนาะ หน้านี้เข้าใจไหม I คู่กับ am เนาะ แล้วก็ you, we, they คู่กับคำว่า are แล้วก็ he, she, it คู่กับคำว่า is โอเคเนาะ ไม่ยากไม่ยาก อ้าว วิธีการทำเป็นคำถาม how to make a question ก็คือเอา verb to be มาขึ้นก่อน และตามด้วย pronoun แล้วก็ตามด้วยกรรมนะคะ อย่างเช่น เมื่อกี้ประโยคเต็มๆมันเป็น you are a student อันนี้คือประโยคปกติเนาะ You are a student เธอเป็นนักเรียน แล้วก็พอเราจะเปลี่ยนเป็นคำถามแล้วก็เป็น are you a student, are you a student ก็คือเราเอา verb to be มาอยู่ข้างหน้า จากที่ pronoun อยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็ย้าย verb to be มาอยู่ข้างหน้าก็เป็น are you student เธอเป็นนักเรียนใช่ไหม Are you a student เธอเป็นนักเรียนใช่ไหมอ่าวิธีการตอบนะคะครูยังไม่ได้สอนเนาะเดี๋ยวรอให้เราเรียนทั้ง verb to be, verb to have, verb to do แล้วครูจะสอนวิธีการตอบแล้วก็วิธีการประโยคปฏิเสธเนาะโอเคเราค่อยเรียนไป การบ้านวันนี้ก็คือให้นักเรียนตั้งคำถามโดยใช้คำสรรพนามและ verb to be เช่น เมื่อกี้ครูมีประโยคคำว่า she is a student แล้วก็เปลี่ยนเป็น is she a student แล้วก็เมื่อกี้ครูมีประโยคคำว่าอะไร he he is a student นักเรียนก็เปลี่ยนเป็น is he a student แล้วก็ it is a dog ก็เป็น is it a dog อ่าโอเคเนาะเข้าใจเนาะก็คือเอาประโยคหน้าที่เมื่อกี้ครูสอนนั่นแหละ เอามาเปลี่ยนเป็นคำถามเฉยๆ แล้ววิธีการเปลี่ยนคำถามก็อย่างที่ครูบอกเนาะเอา verb to be มาอยู่ข้างหน้าเฉยๆ จากที่ verb verb to be มันจะตามหลังคำสรรพนามใช่ไหม แล้วก็ย้ายมาอยู่ข้างหน้า โอเคเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ การบ้านก็มีแค่นิดเดียวเนาะ มีแค่ประมาณเหมือน เจ็ด ข้อเนาะ I U V they he she it โอเคแปดเออเจ็ดข้อ เจ็ดข้อให้นักเรียนไปตั้งคำถามมาให้ครูนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ It's time to say goodbye. See you. Take care of yourself. Bye.